สวัสดีครับ พบกับด้าน19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วง รถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิปนี้เป็นคิวของสุดยอดรถ crossover เท่ๆ จากค่าย Honda ครับ วันนี้เป็นตัวท็อปเลยแล้วเป็นตัวโฉมสุดท้ายของเครื่อง 1.8 เลยนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2020 Honda HR-V ตัวท็อป 1.8 RS ใหม่ 70,000 Honda HR-V นะฮะสุดยอดรถ crossover ขวัญใจวัยรุ่นครับ แม้ว่าในปัจจุบันนี้จะเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนโฉมไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โมเดลใหม่นี้เป็นไฮบริดหมดเลย เพราะฉะนั้นใครยังรักยังคิดถึงยังอยากได้เครื่องยนต์ดั้งเดิมที่เป็นเครื่องเบนซิน 1.8 ที่ค่อนข้างเสถียรเราแนะนำเจ้าตัวนี้เลยครับ เป็นตัวโฉมสุดท้ายเลยนะฮะตัวท็อปสุดเลย 2020 Honda HR-V 1.8 RS ใหม่ 70,000 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกแล้วนะฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ70,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ โมเดลผลิตปลายปี 2019 นะฮะ ออกรถต้นปีนะเท่าที่จำได้เมษายนเลย 2020 นะฮะ รถใหม่ป้ายแดงรุ่นนี้ 1,119,000 บาท เรื่องชนหนักไม่มีแน่นอนนะฮะ แต่เจ้าของเดิมอาจจะเคยมีเคลมมีเก็บสีมาบ้าง นิด ๆ หน่อย ๆ นะครับ วันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้าเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูผิวพรรณสีสันที่ท่านเจ้าของเดิมให้มาเลยนะฮะมากระจังหน้านี่เป็นโครเมียมสีออกทองแดงทองแดงเลยนะ สวยมาก โลโก้ใหญ่เต็มฝ่ามือกระจังหน้ามาแบบเท่ๆ ด้านล่างเป็นรังผึ้งสีดำเงา ตัดกับตัวรถสี Passion Red แล้วโอ้โหสวยมากๆนะครับ ไฟหน้าเป็น Full LED นะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime LED โคมไฟนี่สวยใสปิ๊งเลยนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างมีให้ตามสเปค RS นะครับสองฝั่งไฟหน้าสวยใสมากๆนะครับ นี่สวยเลยนะฮะไฟตัดหมอกสวยมากนะครับ แล้วก็ด้วยความเป็น RS นะครับก็จะมีชุดแต่งมาให้ในตัวแบบรอบคันแบบ built-in เลยนะฮะเป็นสีดำเงาตัดกับตัวรถสีแดงโอ้โหหล่อมากนะครับล้างขึ้นมาแล้วฮะพ่นหัวกันก่อน ฝากระโปรงเจ้าของเดิมให้มาสีสันใช้ได้เลยนะครับ จัดว่ายังเนียนอยู่ ออกแดดเงางามสวยใสโดดเด่นเป็นประกายนะครับเคาะไปยัง บางใสใช้ได้สะเก็ดหินมีบ้างเบาๆแต่ดูแล้วน้อยมากไม่น่าเกลียดปล่อยตามธรรมชาติไปเลยผิวเขาค่อนข้างดีกันชนมีขนแมวบ้างเบาๆนะครับแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่น่าไปยุ่งอะไรเดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวแล้วกันนะฮะปล่อยมันไปตามธรรมชาติสีสันค่อนข้างลงตัวอยู่แล้วภาพรวมแถบขวานะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาคันนี้จัดว่าเรียบร้อยเลยแถบขวาดูแล้วสวยเนียนใสตลอดทั้งแถบนะครับ ใช้ได้เคาะไปยังบางใสใช้ได้นะครับ ผิวพรรณก็โอเคด้านหลังมีขนแมวเบาๆนิดนึงดูแล้วไม่น่าเกลียดแล้วก็เจ้าของเดิมใส่ตัวยางขอบกันกระแทกมาให้ด้วยขอบคุณมากใช้สีดำด้วยนะตัดกับตัวรถแล้วดูหล่อมากมือจับโครเมียมมี Smart Entry ให้เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยกระจกข้างรุ่นนี้เป็นสีดำเงานะฮะมีไฟเลี้ยวเท่ๆมีสะเก็ดหินเบาๆนิดเดียวแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดไม่น่าไปยุ่งอะไรเสาอากาศแบบครีบฉลามแล้วก็ตัวท็อปครับ RS จะมี Sunroof Panoramic View มาให้เลยนะครับ ล้อกันต่อนะครับ ตัวนี้ RS ก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังแล้วก็แม็กเป็นลาย RS เท่ๆเลยหน้าเงาร่องดำ5ก้านใหญ่แม็กหน้าขวาสวยสมบูรณ์ใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นยาง Dunlop SP Sport นะครับ LM 705 เบอร์ 215 55 R17 ปี 2022 เลยถือว่ายางค่อนข้างใหม่นะครับดอกลึกดอกเต็มดอกสวยใช้กันได้อีกสัก 3 ปีก็ยังได้สบายๆซุ้มล้อสวยงาม ล้อหลังก็สวยนะครับสมบูรณ์เลยไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางปี 2022 ของดันลอปนะฮะดอกถือว่ายังค่อนข้างเหลือเยอะมากๆดอกลึกดอกเต็มดอกสวยซุ้มล้อสวยๆเลยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม โครงสร้างกันต่อประตูหลังขวาเปิดมาแล้ว สติกเกอร์อยู่ครบนะฮะไม่มีงัดไม่มีแงะอะไรสะโพกหลังขวาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมใสไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไร เสากลางขวากันบ้างนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในหัวน็อตด้านในเดิมๆเลยไม่มีถอดไม่มีขยับสติกเกอร์อยู่ครบทุกแห่งทุกจุดสติกเกอร์อยู่ครบเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะเสาขวาคนขับฮะเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวสวยเลยนะฮะ ซอกในแห้งสนิทเดิมหมดแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดนะครับ ด้านหลังนะฮะก็มีสปอยเลอร์มาให้ในตัวเท่ๆมีไฟเบรกให้เรียบร้อยกระจกเดิมของ Honda นะฮะไฟท้าย RS ซ้ายสวย ขวาหล่อนี่เรียบร้อยโลโก้ RS เท่ๆฝาท้ายเรียบร้อยสีสันให้มาสวยเลยกันชนนะครับซ้ายสวยนะครับชายล่างเป็นสีดำหล่อมากนะครับมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะ2จุดโอเคคันนี้สีสันจัดว่าเรียบร้อยเลยนะครับเจ้าของเดิมให้มาลงตัวมาก ฝากระโปรงเปิดมาแล้ว ด้านหลังแห้งสนิทครับตะเข็บแห้งเม็ดอาร์คแห้งสนิทสวยงามน็อตฝาท้ายเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับ น็อตเดิมทุกตัว เม็ดอาร์คซ้ายขวาแห้งสนิทนะครับ ด้านหลังแห้งๆเดิมๆเม็ดอาร์คสวยงามนะครับผิวพรรณแห้งๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรมีไฟให้ด้วย พรมไม่ให้เจ้าของเดิมแถมถาดมาให้แถมพรม 5D ให้อีกต่างหากขอบคุณมากนะฮะ ด้านหลัง พรมจริงก็ยังสวยนะครับ ล้อไหลมีให้ พร้อมอุปกรณ์ต่างๆนานามากมาย นะฮะที่เห็นนี้จริงๆเจ้าของเดิมซื้อเพิ่มมาให้เรานะจริงๆของเดิมโรงงานจะมีแค่ชุดนี้แม่ลงแม่แรงที่เหลือแถมมาก็ขอบคุณมากนะครับ ด้านล่างสวยเลยฮะล้อไหลล้อกระทะ ด้านหลังแนวซิลิโคน เดิมๆแห้งๆไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะครับไม่มีสนิมไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วม ทุกอย่างเดิมหมดแถบซ้ายครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาโอ้โหเรียกว่าคันนี้ล้างขึ้นมาแล้วพร้อมตั้งขายเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะฮะขอปลายยางบางสายใช้ได้ เจ้าของเดิมแถมยางกันกระแทกมาให้ด้วยขอบคุณมากมี Smart Entry 2ฝั่งมีฟิล์มมีกันสาดให้เรียบร้อยมี lane watch ให้ด้วยนะกระจกข้างมีไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นสีดำนะฮะอันนี้อาจจะเลอะๆหน่อยนะเดี๋ยวเช็ดให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะอันนี้ถ้าหลอกเบาๆช่างมันปล่อยมันไปไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับ ล้อหน้าซ้ายก็สวยใช้ได้ก็ถือว่าขับฝีมือนะครับไม่มีถลอกอะไรมากมายยางได้ดันลอปปี 2022 นะครับ ดอกถือว่ายังสวยนะครับยังลึกยังเต็มได้อีกสัก3ปีนะครับสบายๆเลยล้อหลังก็สวยครับ4ล้อสวยหมดนะครับขับฝีมือใช้ได้ดิสเบรก4ล้อยางปี 2022 ทั้ง4เส้นนะครับ ใช้กันได้อีกยาวซุ้มล้อสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วสติ๊กเกอร์อยู่ครบครับ เม็ดอาร์คด้านหลังสวยงามอยู่ครบ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในนะฮะน็อตเดิมหมดไม่มีขยับสติ๊กเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นฮะ แผ่นเพลทรุ่นนี้อยู่ซ้ายฮะผลิตและประกอบประเทศไทยเลขเครื่อง R18ZF 3806183 ตัวถัง MRHRU ลงท้ายด้วย P102310 เรียบเนียนสวยงาม เสาหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์คอยู่คร บตลอดทั้งแนวเลย ซอกในแห้งๆ แก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับ ภาษีต่อแล้วขอบคุณเจ้าของเดิมมาก หมดกลางปีหน้าเลยใช้กันยาวๆ กระจกเดิมของ Honda เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน ใครชอบเครื่องดั้งเดิมที่มีความเสถียรใช้งานง่ายนะครับ ไม่ชอบระบบไฮบริดเล่นตัวนี้เลยครับ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC 1,800 cc 141 แรงม้าเกียร์ CVT บล็อกเดียวกับพวก Honda Civic นี่แหละ เติมได้ถึง E85 เลย อัตราสิ้นเปลืองประมาณ 14 โลลิตรครับ คันนี้ไมล์แท้ 70,000 โล เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับ โครงสร้างด้านในซอกในด้านขวาน็อตเดิมไม่มีถอด นะครับ ฝั่งขวาแก้มนะอาจจะดูยากนิดนึงดูตรงนี้ละกันนะฮะ 30R คมคมรูกลมคมกริบ เบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงาม มีเบรก ABS ให้เหมือนเดิม ซับในหัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับแชสซีมองลงไปรูกลมคมกริบ แต้มสี marking จุดต่างๆ อยู่ครบคานหน้าดูง่ายฮะไม่มีอะไรบัง ฝั่งนี้จะเป็น 7AR รูกลมคมกริบ ตรงกลางเม็ดอาร์คแห้งสนิทสวยงาม เรียงตัวชัดเจน ฝั่งซ้ายอักษร 3N2 เอ้ยไม่ใช่ 8N2 นะฮะเม็ดอาร์คสวยงามฝั่งนี้ฝั่งซ้าย 7AL คมๆเลย เม็ดอาร์คสวยงามฐานรองแบตเตอรี่สวยแชสซีสวยเม็ดอาร์คสวยงามแบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย ถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้ฝั่งซ้ายซับในฝั่งซ้าย 30L คมๆเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในแห้งสนิทนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับ ฝาหน้าก็น็อตเดิมไม่เคยถอดนะครับ สติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดทุกแผ่นกันร้อนยังสวยมาก สติกเกอร์เนียนทุกแผ่นทุกจุดเลย รูกลมคมกริบ แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ รูกลมคมกริบ ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดนะฮะ ใสมากเลย เดี๋ยวไปดูภายในกัน นอกจากซันรูฟและด้านในก็จะได้เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าเลย และที่พิเศษยิ่งกว่านั้นครับ ตัวนี้เป็นล็อตท้ายๆเลยนะฮะ ภายในจะเป็นแดงแล้ว นะครับ ตัวที่แบบท้ายจริงๆ ปี 20 เนี่ย ภายในจะต้องเป็นแดงเลือดหมูแบบนี้เลย โอ้โห สวยมาก เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะครับ เป็นสีแดง Passion Red ภายในก็ Red นะครับ ตัวเบาะหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานหมดนะฮะ ฟอกขึ้นมาแล้วก็ยังดูดีใช้ได้ มีเหี่ยวมีย่นบ้างก็ตามเลขไมล์นะครับ แต่ถือว่าโดยรวมถือว่ายังสวยอ่ะนะครับ แผงก็สวยนะครับ ตามสเปคโรงงานเลยดำแดงนะครับ งานพลาสติกอะไรยังสวยมาก ฟิล์ม ยี่ห้ออะไรไม่ทราบนะ แต่สวยนะครับ ขอบคุณเจ้าของเดิมมาก ด้านหลังฟิล์มก็สวย แผงประตูก็เนียนกริบ เจ้าของเดิมแถมพรม 5D ให้ด้วยขอบคุณมาก เบาะด้านหลังก็สวยนะครับ ฟอกขึ้นมาแล้วยังเนียนมากเลย มีรูติดตั้งคาร์ซีทหัวหมอน 3 ตำแหน่งตรงกลางเป็นที่เท้าแขนเล็กๆ น่ารักน่ารัก เบาะพับได้คล้ายๆแจ๊สเลยนะครับ พับยกได้วางของแนวตั้งได้นะครับ หรือว่าพับราบก็ได้ แล้วแยก 60-40 ด้วยนี่สะดวกสบายมาก ด้านหลังครับ แผงท้ายสวยเลยนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร ด้านหลังก็สวยนะ ไม่มีรอยอะไรเลย ดูแล้วไม่ได้ขนของอะไรเลย สวยมากนะครับตัวเบาะพับได้แบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเอาไปเที่ยวก็ยังได้นะครับ ประตูหลังซ้ายครับ สวยเนียนกริบฟิล์มสวย พับมาแล้วจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะฮะ ด้านหลังมีไฟอีกคู่หนึ่งนะครับ โอเคสะดวกสบาย ตัวเบาะเนียนฮะ ด้านหลังสวยใสเนียนกริบเลยนะครับ ยกได้ด้วยนะ ประตูหน้าซ้ายก็สวยครับ เรียกว่าสภาพ 4 บานนี่สวยหมด เจอแล้วฟิล์ม 3M สวยๆเลย ตัวเบาะของเดิมโรงงานทุกชิ้นครับ ฟอกขึ้นมาแล้วสวยใสเลยนะฮะ ไปลองขับกัน กุญแจเหมือนเดิมฮะ หน้าตาแบบนี้ กุญแจสำรองมีให้นะครับ เป็น push start เหมือนเดิม ไม่ปัจจุบัน ไหนอะเดี๋ยว 73,000 โลนะฮะ เปิดแอร์ก่อน ได้แอร์ดิจิตอลนะ ปรับความแรงได้ 7 ระดับเหมือนเดิมนะ ปรับ อุณหภูมิดิจิตอลมีแอร์ auto ด้วยนะครับ โอเค ทิศทางก็ดิจิตอลหมดนะ คอนโซลด้านหน้า รุ่นนี้จะเป็นพลาสติกดำแข็งๆ โดยรวมถือว่ายังสวยเนียนมากนะครับ แอร์แบ็กด้านหน้า 4 ที่บอกอีก 2 เป็น 6 ด้านหลังมีไหม ด้านหลังมองไม่เห็นน่าจะมี 8 นะครับ เท่าที่เห็น 8 ใบ หน้าจอระบบสัมผัสตามสเปคโรงงานให้มานะ ก็มีภาษาไทยให้ด้วย มีบลูทูธให้เสร็จสรรพ นะครับ มีอะไรอีก USB HDMI เนาะนู่นนี่นั่น กล้องหลังมีให้ในตัว แบบ 3 มุมมองเช่นเดิมนะครับ นี่พร้อมเส้นกะระยะ นะฮะ มี lane watch ด้วยนะ ตัว RS ตีไฟเลี้ยวซ้ายดูรถที่จะแซงมาได้แบบนี้เลยนะครับ เกียร์เป็น CVT หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์สวยมากนะครับ สมบูรณ์เลย แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้ตรงกลางร่องวางแก้วน้ำดีงาม เพราะว่าปรับระดับความสูงได้นะครับ ที่เท้าแขนเป็นสีแดงเลือดหมูเท่ๆ เลื่อนได้นิดนึง ด้านในเล็กๆ ใส่อะไรไม่ค่อยได้ ด้านล่างสารพัดพอร์ตอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น USB HDMI และอะไรก็ไม่รู้ Power Outlet หรือเปล่านะ ผมมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ โอเค พวงมาลัยมีแป้น Paddle Shift ให้ ปรับเกียร์ได้หลังพวงมาลัย มี Cruise Control มี Multi Function รับสายโทรศัพท์นู่นนี่นั่น โลโก้สวย วัสดุต่างๆ เน้นสีดำแดงสวยมาก เนื้อพวงมาลัยเนียนกริบฮะ ปรับได้สี่ทิศทางนะ ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบ กระจกไฟฟ้านี่ได้ออโต้คู่หน้าเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานี่เป็นออโต้เยี่ยมไปเลย กระจก central lock ก่อน central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าฮะ แล้วก็พับไฟฟ้า มีโหมดการขับขี่แบบประหยัดและระบบควบคุมการทรงตัว กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนแบบอะไรก็ไม่รู้ อัตโนมัตินะฮะ แล้วเจ้าของเดิมใส่กล้องมาให้เราด้วยขอบคุณมาก เป็นกล้องบันทึกในตัวของเดงโก้ ต่อสายยังก็ไม่รู้ไม่เป็นไร เพดานนะครับ มีไฟ ส่องสว่างให้ด้านหน้าคู่ด้านหลังคู่ ที่บังแดดสีดำมีเจิมเบาๆตามสไตล์รถบ้านนะครับ มีไฟส่องสว่างที่กระจกด้วย แต่ปิดไปแล้วก็โอเคมองไม่เห็น ฝั่งซ้ายก็มีกระจกมีไฟให้ แล้วก็ไฮไลท์ตัวท็อปครับ นี่ได้ sunroof panoramic view แบบนี้เท่ๆเลยนะฮะ เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวนะฮะ กลางค่ำกลางคืนไว้ดูดาว โอ้โห โรแมนติกสุดๆ ถ้าไม่ชอบปิดไปได้นะฮะ รับเฉพาะแดดก็ได้นะ ใครบอกร้อนปิดไปเลยนะครับ เจ้าของเดิมทำอะไรไปฮะเนี่ย B Quick เหรอ เข้า B Quick เมื่อไหร่ครับเนี่ย กรกฎาที่ผ่านมานี่เองตอน 70,000 โลถ้วน ขยับไปประมาณ 3,000 โลเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองแล้ว จะถึงอีกที 80,000 โล ตอนนี้ยังไม่ถึงอ่ะก่อนออกรถเดี๋ยวเข้า Honda ดีกว่า เก๊ะซ้ายครับ แฟ้มมีให้ครบ นะครับ คันนี้รู้สึกจะเป็นสุภาพสตรีมือแรกมือเดียวนะครับ คู่มือใช้งานฮะ มีให้นะฮะคู่มือหน้าจอมีให้นะฮะ สมุด warranty เช็คระยะมีให้นะฮะคันนี้มือเดียวผู้หญิงขับนะฮะ โมเดลผลิตเนี่ยปี 19 ก็จริงนะ แต่เขาออกรถนี่เมษาเลย 29 เมษา 2020 นะเพิ่งจะ 3 ปีกว่าเท่านั้นเอง นี่สี Passion Red นะฮะ สีตอนเปิดตัวรุ่นสุดท้ายนะ Passion Red นะครับ เลขเครื่อง R18 นะครับ ลงท้ายด้วย 3806183 ตัว RS Top เลย เลขตัวถัง MRHRU ลงท้ายด้วย P102310 นะครับ ไม่ 70,000 แท้ๆนะฮะ สำเนารถเพิ่งปิดบัญชีไฟแนนซ์มานะครับ อยู่ระหว่างรอเล่มทะเบียนนะฮะ โมเดลผลิตปี 2019 ออกรถปี 2020 นะครับ จดทะเบียน 2020 ป้ายกรุงเทพ อุ้ยเลขสวยด้วย 534 สีแดงเดิมโรงงานเลขตัวถัง MRHRU ลงท้ายด้วย P102310 เครื่องยนต์ R18ZF 3806183 เบนซิน 4 สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้า ลองขับกัน มีกล้องหลังให้เสร็จสรรพในตัวนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Civic นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานไม่ยากนะครับ แล้วเป็นบล็อกเครื่องที่ Honda ทำมานาน มีความชำนาญ มีความเสถียร ปัญหาน้อย ไม่จุกจิก ไม่วุ่นวาย ออกตัวดีครับ พุ่งมากเลย เบรกก็ยังดีนะ ช่วงล่างยังแน่นยังนุ่ม แอร์เย็นสบาย เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบเลยนะครับ ช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มมากๆเป็นรถขนาดกลางที่เหมาะสำหรับการใช้งานหลากหลายไม่ว่าจะในเมืองนอกเมืองขับได้ทั้งทางใกล้ทางไกลขับทางไกลสนุกนะครับอัตราเร่งดีช่วงล่างแน่นหนึบยึดเกาะถนนใช้ได้ แล้วออปชั่นให้มาค่อนข้างเยอะวงเลี้ยวมาวันนี้มีอุปสรรคเล็กน้อยรถจอดขวางหลายคันเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ารถไซส์นี้กลับรถรอดไหม ในพื้นที่แคบๆค่อยๆไปช่วงนี้รถเข้ามาแน่นนะพื้นที่เราไม่ค่อยอำนวยโอเคผ่านสบายนะฮะท่อนนี้เหลืออีกท่อนหนึ่งรอดไหม ดูกันชนหน้าฟอร์ดจะหลุดไหมเนี่ย หลุดไหม โยกหน่อยดีกว่านะครับ ปกติถ้าไม่ติดรถขวางนี่สบายๆนะฮะให้ดูท่อนนี้ก็ได้ นะครับ ก็ถือว่าวงเลี้ยวแคบใช้ได้นะครับกับรถ ทีเดียวสบายนะถ้าไม่มีรถขวางนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะวันนี้ราคาบอกเลยลงมาเยอะมากๆจาก1,119,000 บาทเหลือเท่าไหร่ไปใครตามหา Honda HR-V นะฮะโฉมปี 19.20 ตัวสุดท้ายเนี่ยแล้วอยากได้ตัวท็อป RS พลาดคันนี้ไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าเป็นรุ่นสุดท้ายและก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมไปเป็นตัวไฮบริดนะครับแนะนำคันนี้เลยฮะ 2020 Honda HR-V ตัวท็อป 1.8 RS ใหม่ 70,000 โมเดลผลิตปี 2019 ก็จริงนะแต่ออกรถนี่ต้นปี 2020 เลยนะได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะตัวนี้รถใหม่ป้ายแดงนะครับ 1,119,000 บาทรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับแล้วได้สีแดงเท่ๆแบบนี้เลยนะเป็นสีโปรโมทเลย Passion Red ได้ภายในแดงด้วยเรียกว่าเป็นล็อตท้ายๆเลยนะฮะ วันนี้ครับราคาลงมาเยอะมากๆเพราะฉะนั้นห้ามพลาดจริงๆนะฮะจาก 1,119,000 ครับวันนี้ฮะหน้าร้าน Walk in ขาย 719,000 บาทพิเศษยิ่งกว่าเดิมสำหรับคนดูคลิปนี้เลยซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง 699,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะฮะมี warranty ให้อีกด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงครับและเดี๋ยวก่อนออกรถฮะผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย ตัวท็อปสีแดง Passion Red ภายในแดงฮะ รถบ้านมือแรกมือเดียว โฉม RS ตัวท็อป ห้ามช้านะฮะ รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.